โรงเรียนบ้านขัน ตั้งอยู่หมู่ สี่ ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการอวยพรสุธีบุตร โรงเรียนบ้านขัน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์ คุณธรรมนำความรู้ พัฒนาสู่มาตรฐาน ชุมชนสานสัมพันธ์ ก้าวทันเทคโนโลยี วิถีชีวิตพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ โดยมีเอกลักษณ์คือ สิ่งแวดล้อมดี บนวิถีความพอเพียง และมีอัตลักษณ์คือ ยิ้มใส ไหว้สวย รายงานการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านขัน จัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ตามวิสัยทัศน์ระดับชั้นปฐมวัย คือ โรงเรียนบ้านขัน มุ่งเน้นให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เหมาะสมกับวัย เน้นให้เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่น ช่วยเหลือตัวเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และปลูกฝังให้เด็กมีวินัย ประหยัดอดออม โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เด็กปฐมวัยทุกคนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา เหมาะสมตามวัย มีระเบียบวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ทำกิจกรรมประจำวันได้ด้วยตนเอง ทำกิจกรรมอย่างมีความสุขและปลอดภัย โดยครูจัดกิจกรรมสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น ผู้บริหารมีส่วนช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้มีมาตรฐาน โดยการมีส่วนร่วมระหว่างสถานศึกษา บ้าน และชุมชน ข้อมูลนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย ณ วันที่ สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สี่สิบ คน แยกเป็นระดับชั้นอนุบาล สอง จำนวน สิบหก คน และชั้นอนุบาล สาม จำนวน ยี่สิบสี่ คน และมีครูผู้ดูแลนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยจำนวน สอง คน ผลการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย กระบวนการพัฒนาโรงเรียนบ้านขัน จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้แบบใช้สมองเป็นฐาน บูรณาการสอดแทรกในกิจกรรม หก กิจกรรมของเด็กปฐมวัย ซึ่งประกอบไปด้วย กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา ส่งเสริมให้เด็กมีทักษะภาษา ทักษะวิชาการ ทักษะคณิตศาสตร์ และทักษะประสบการณ์ชีวิต ส่งเสริมทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยการเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ปฐมวัย เพื่อให้เด็กมีประสบการณ์ตรง ผ่านการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้เด็ก จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพที่ดี เช่น การทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ส่งเสริมการออกกำลังกาย จัดกิจกรรมแปรงฟันทุกวันหลังรับประทานอาหารกลางวัน การดูแลด้านโภชนาการ จัดอาหารกลางวันที่มีประโยชน์ และเหมาะสมตามวัย เด็กได้ดื่มนมโรงเรียนทุกวัน เพื่อให้มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ ผลการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับปฐมวัย ระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพศรีนครินทร์ การแข่งขันฉีกตัดปะระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันปั้นดินน้ำมันได้รับรางวัลเหรียญเงิน มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารจัดการเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านขัน ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหา นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา รวมถึงประชุมระดมความคิดเห็นจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนร่วมกันในการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา กลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีความสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการ มีการจัดหาทรัพยากร จัดสรรงบประมาณ มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ โดยดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงาน มีหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรท้องถิ่น บริบทของท้องถิ่น มีการเน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือปฏิบัติ ตอบสนองความต้องการและความแตกต่างของเด็ก มีคุณครูเพียงพอกับชั้นเรียน คุณครูได้เข้าร่วมการอบรมพัฒนาความรู้การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย การออกแบบการจัดประสบการณ์ การผลิตสื่อ และการประเมินพัฒนาการเด็ก เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก มีการระดมทรัพยากร ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่น และชุมชน ทำให้มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ จัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน โดยมีการคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็ก และส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้เป็นรายบุคคล และเป็นรายกลุ่ม จากมุมประสบการณ์ที่หลากหลาย มีสื่อการเรียนรู้ เช่น ของเล่น หนังสือนิทาน สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้แก่ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์สำหรับครู มีการจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มั่นคงและปลอดภัย มีแนวทางการป้องกันโรค และคัดกรองเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง เพื่อเป็นแนวทางในการช่วยเหลือ และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย มีการจัดการเรียนรู้โดยเด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงในทุกกิจกรรม เปิดโอกาสให้เด็กมีความกล้าแสดงออก ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ การคิดแบบหาเหตุผลด้วยตนเอง ห้องเรียนมีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และรู้สึกปลอดภัย มีขนาดห้องเรียนที่กว้างขวาง มีมุมต่างๆที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านให้กับเด็ก เช่น มุมหนังสือ มุมศิลปะ มุมบล็อก วิเคราะห์ผลพัฒนาการของเด็ก โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสอบถาม การสำรวจ โดยครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการประเมินเด็ก และเรียนรู้จากกิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่หลากหลาย มีโอกาสเลือกทำกิจกรรมที่สนใจ และตามความสามารถของตนเอง เด็กได้ลงมือเล่น เรียนรู้ ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองผ่านกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมการทดลองตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัย มีความรู้ คู่คุณธรรม และมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ ผลการดำเนินงานเด็กปฐมวัย มีพัฒนาการทั้งสี่ด้านที่เหมาะสมกับวัยดังต่อไปนี้ ด้านร่างกาย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ และแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง และมีพัฒนาการด้านสติปัญญา มีการสื่อสาร มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐานและแสวงหาความรู้ได้ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสามหนึ่ง รายงานผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ณ วันที่ สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามระบบ ดี เอ็ม ซี มีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบแปด คน รวม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ผลการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านขันมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียน เริ่มจากการสอบวัดระดับความรู้ เพื่อให้ทราบระดับความรู้ จุดอ่อนและจุดแข็งที่ควรพัฒนา แบบลงมือปฏิบัติจริง มีกิจกรรมฐานการเรียนรู้แบบเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม และสามารถนำองค์ความรู้เหล่านั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านการอ่านการเขียน เน้นพัฒนาให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกและเขียนได้ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พัฒนาครูทุกคนให้มีความสามารถในการนำเทคนิควิธีสอน และใช้สื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning มีการศึกษาและจัดแหล่งเรียนรู้รวมถึงแหล่งสืบค้นข้อมูล ได้แก่ ห้องสมุด ห้องยูโซเน็ต ครูเน้นการใช้คำถามเพื่อพัฒนาทักษะการคิดของผู้เรียน ด้านการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม จัดกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ เน้นให้ผู้เรียนมีวินัย และมีจิตอาสา จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการดูแลสุขภาพนักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตย พัฒนาสู่การเป็นผู้นำ มีความเสียสละและความรับผิดชอบต่อส่วนรวม มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการทดสอบสมรรถภาพทางด้านร่างกาย ส่งเสริมการเล่นกีฬา มีกิจกรรมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนมีการจัดอาหารเสริมนม จัดอาหารกลางวันที่มีประโยชน์ตามหลักโภชนาการอย่างครบถ้วนตามระบบไทยสคูลลันช์ ผลการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการเขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย หรือคำคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภท บินนานปล่อยอิสระ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ หรือ เอ แมท ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ทำให้ผลการประเมินต่างๆ มีการพัฒนา ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ระดับดีเยี่ยมและดี คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน ระดับดีเยี่ยมและดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหกห้า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดีอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที และ โอ เน็ต มีการพัฒนาขึ้นทุกปี มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขัน บริหารงานโดยใช้บ้านขันโมเดล มาเป็นหลักในการดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการจัดการศึกษาปีที่ผ่านมา โดยศึกษาข้อมูลสารสนเทศจากผลการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการจัดการศึกษา จัดประชุม ระดมความคิดเห็น และทำข้อตกลงร่วมกันจากบุคลากรในสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนร่วมกันในการกำหนดเป้าหมาย ปรับวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจ กลยุทธ์ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการปรับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีความสอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการ พร้อมทั้งจัดหาทรัพยากรและระดมทรัพยากร รวมถึงสร้างเครือข่ายในการพัฒนาการจัดการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชน จัดระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาที่ชัดเจน กำหนดบทบาทหน้าที่ มอบหมายงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารให้คำปรึกษา ติดตาม นิเทศ ประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ นำข้อมูลมาใช้ในการปรับปรุง พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ จัดอบรมศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และการบริหารจัดการร่วมกันผ่านกระบวนการ พี แอล ซี โรงเรียนบ้านขัน มีสภาพแวดล้อมทางกายภาพสวยงามปลอดภัย มีการมอบหมายเขตพื้นที่รับผิดชอบร่วมกัน ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยของวัสดุอุปกรณ์ รวมถึงอาคารสถานที่ให้มีความพร้อมต่อการใช้งาน มีการคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดอบรมเพิ่มความรู้และทักษะด้านความปลอดภัยแก่ครูและนักเรียน ข้อมูลสารสนเทศมีความถูกต้องครบถ้วน ทันสมัย นำไปประยุกต์ใช้และได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบ สามารถนำมาใช้งานได้จริง มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผ่านระบบเว็บไซต์ของโรงเรียน YouTube Facebook ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือสนใจสามารถเข้าถึงข้อมูล เข้าชม และติดต่อประสานงานได้ มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning โดยเน้นกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ผ่านการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย งานหลักสูตร มีการประชุมปฏิบัติการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ปรับโครงสร้างรายวิชาหน่วยการเรียนรู้ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ผ่านกิจกรรมชุมนุม โดยเน้นทักษะการคิดและลงมือปฏิบัติจริง สามารถสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง เช่น การจัดกิจกรรมวันสำคัญ คุณครูมีการจัดกิจกรรมและสร้างบรรยากาศให้นักเรียนมีส่วนร่วมภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ทำให้ นักเรียนมีความสุขและมีความพร้อมในการเรียนรู้ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ ครูใช้สื่อการเรียนการสอน นวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพและประสิทธิภาพ มีการจัดทำเอกสารหลักฐานการวัดและประเมินผล แฟ้มสะสมงานนักเรียน ชิ้นงาน ผลงานนักเรียนอย่างเป็นระบบ นำผลที่ได้จากการประเมิน มาพัฒนาการสอนและการเรียนรู้ของนักเรียนโดยตรง โรงเรียนบ้านขัน ส่งเสริมพัฒนาการเด็กอย่างรอบด้าน โดยพัฒนาการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เป็นโรงเรียนแห่งความสุข บุคลากรมีคุณภาพ รักษามาตรฐานรางวัลเกียรติยศที่ได้รับ โดยการมีส่วนร่วมและการสนับสนุนของหน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนมีสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีคุณลักษณะรอบด้านตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน